ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สองคน สวัสดีคุณพี่สองคนแรกด้วยนะคะ สวัสดีตอน ยังไม่5 ทุ่ม สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคนด้วยนะคะ <laughs> อยู่บ้านเหรอ อยู่หอค่ะ เพราะเดี๋ยวมีซ้อมอีกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าๆก็ได้กลับบ้านอีก แบ่งไว้อาทิตย์หน้าๆด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ <laughs> เดี๋ยวตอนเขาไปถ่าย MV กันจะไม่มีงานแล้ว เดี๋ยวจะว่างแล้ว เก็บไว้กลับบ้านอาทิตย์หน้าๆหน้าๆกำลังพิมพ์วิกิคุณพี่ต่ออยู่พอดีเลย สู้ๆนะคะ พระเอกลิเกมาแล้ว <laughs> ผลออกแล้วนะคะทุกคน สรุปแล้วคืองานจังเก้นปีนี้ก็ ตูบจ้ะ ไปตั้งแต่รอบแรกเลย <laughs> แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าก็ไม่เสียใจ ใครที่แบบทุกคนที่เป็นห่วงก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูยังไม่ได้เสียใจ แต่ว่าก็เสียดาย แล้วก็ เหมือนก็ยังอยากติดเซมอยู่อะไรอย่างงี้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกเสียดาย แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบ เรา ควบคุมไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าหันไปก็เจอแบบ Hello my friend อ้าว นั่นก็ my friend อ้าว my friend ไม่ติดเหมือนกันหรอ <laughs> ประมาณนี้ ก็แบบมีเพื่อนเยอะ ประมาณนึงเลยที่ไม่ติดเหมือนกันนะคะ ไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะ <laughs> ใช่ พอเป่าแพ้ปุ๊บ ล้มเลย หงายจ้ะ หงายหลัง <laughs> ทุกคนหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ คือมันเป็นเรื่อง จะว่าลี้ลับไหม ก็ไม่เชิงว่าลี้ลับ คือคืนวันก่อนที่จะมีเป่ายิงฉุบใช่ไหมคะ เราเป่ายิงฉุบกันวันเสาร์ แล้วคือวันศุกร์อ่ะ เราก็เหมือนก็คุยกันว่าแบบก็คิดไว้ คิดกันหรือยังว่าจะออกอะไรพรุ่งนี้ในแบบรอบแรกอะไรเงี้ย หนูก็ออกอะไรดีน่า แล้วก็คิดไว้ว่าจะออกอะไรใช่ไหม แล้วพอคราวนี้นอนไป คือวันนั้นก็ไหว้พระ ไหว้พระดิบดีนู่นนี่นั่น สวดนู่นสวดนี่สวดนั่นใช่ไหม แล้วก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกอันนี้นะคะ แล้วคืนนั้นน่ะหนูก็ฝัน หนูฝันว่าหนูออกที่หนูคิด แล้วในความฝันน่ะคือหนูแพ้ พอตื่นเช้ามาใช่ไหมคะก็นัดกับโมบายไว้ว่า เนี่ยเดี๋ยวจะไปไหว้พระพรหมใต้หอ ก็ระหว่างนั้นก็แบบระหว่างหาธูปหาเทียนหาแช็คไฟแช็กอะไรก็เล่าให้น้องฟังว่าเนี่ยโมบายเมื่อคืนนะพี่ฝันว่าพี่เป่ายิงฉุบแพ้เนี่ยพี่ออกอันเนี้ยแล้วพี่เป่ายิงฉุบแพ้แล้วเมื่อคืนน่ะพี่คิดไว้ว่าพี่จะออกอันนี้แล้วพอนอนอ่ะ ก็ฝันแล้วก็แพ้ในฝันอะไรอย่างนี้ แล้วพอคราวนี้ แล้วเหมือนหนูอ่ะแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังที่งานอีกก่อนที่จะขึ้นเวทีเป่าฉุบจริงมีแบบพวกเป้พวกพี่แก้วอะไรเงี้ยไปเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันเล่าเกี่ยวกับความฝันแล้วหนูอ่ะก็คิดเยอะว่าในฝันน่ะอ่ะก่อนนอนคืนนั้นหนูฝันหนูไม่ได้ฝันหนูตั้งใจว่าหนูจะออกกระดาษ <laughs> แล้วในฝันมันก็แพ้ฝันว่าน้องออกกรรไกรแล้วหนูออกกระดาษแล้วก็แพ้แล้วหนูก็คิดว่าหรือนี่คือเขาอาจจะมีใครบางคนมาเข้าฝันเพื่อเตือน แต่ก็คิดในมุมอีกมุมนึงว่าเฮ้ยหรือเราอ่ะ อันเนี้ยเคยได้ยินไหมฝันร้ายจะกลายเป็นดี อันเนี้ยเราแพ้ในฝันแล้วพอเวทีจริงเราอาจจะชนะก็ได้ อ่ะมีสองสมมุติฐานและอีกสมมุติฐานหนึ่งก็คืออันนี้มีความเป็นนักวิทยาศาสตร์เข้ามานิดหน่อย เวลาเราคิดอะไรก่อนนอนมากๆอ่ะมันจะเก็บไปฝัน แล้วด้วยความที่เรากลัวแพ้อยู่แล้วอ่ะมันก็อาจจะแบบเกิดจินตนาการจิตใต้สำนึกจนเราไปฝันสรุปสุดท้ายก็แบบก่อนขึ้นเวทีก็คิดหรือจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีแล้วเหมือนเราก็คุยกันแล้วเพื่อนใครไม่แน่ใจเป็นพี่แก้วหรือใครก็พูดมาคำนึงว่าถ้าเราจะชนะเราออกอะไรอ่ะมันก็ชนะ แล้วก็เลยคิดกับตัวเองว่าอ่ะ งั้นฉันยึดมั่นในกระดาษของฉัน ฉันยึดมั่นในกระดาษของฉัน <laughs> สรุป ฝันแม่นมาก เนี่ยทำไมฝันไม่เห็นหวยแบบนี้มั่ง แล้วหนูก็แบบพอเป่าเสร็จใช่ไหมก็เลยแบบหงายหลังแล้วก็ลงมานั่งข้างล่างแล้วก็ เราก็เป็นคนฝันแม่นเหมือนกันเนาะ <laughs> คราวหน้าใครจะมาเข้าฝันก็ฝากเอาเลขเด็ด6ตัวตรงๆมาด้วยแล้วกันนะคะหนูจะไม่บิดเบือนหนูจะไม่เพิ่มไม่บวกไม่ลดเลยหนูจะแทงมันตรงๆที่ฝันเลย แบบ ฝันเป็นจริงอะฝันที่หนูเคยฝันฝันที่ไม่กล้าฝันอะ โดดดีดงตกหมดใช่ค่ะไปยกกวนทั่วยกแก๊งเลยแล้วก็เลยคิดว่าหรือเราใช้แต้มบุญหมดไปแล้วตอนที่แบบ ช่วงโดดดีดงช่วงไฮเทนชั่นก็คือหมดแล้วปีนี้คือ ว่างแต่ว่างยาวเพราะว่าปีนี้คือไม่มีซิงเกิลแล้วใช่ไหมซิงเกิลอัลบั้ม3จะเป็นเหมือนอะไรเซมสุดท้ายของปีนี้ อ่ะไปจ้ะ จบปี63ไปแบบจางๆ <laughs> ไปลุ้นกันใหม่ปีหน้านะทุกคนปีนี้ก็ถือว่า พักผ่อน <laughs> ขอแบงค์สักใบได้ไหมได้ค่ะใครอยากขอแบงค์ inbox มาได้เลยแต่ว่าต้องแลกด้วยแบงค์จริง นะคะ ขอแบงค์ม่วงต้องแลกด้วยแบงค์ม่วงขอแบงค์เทาต้องแลกด้วยแบงค์เทา <laughs> แต่สังเกตที่ชุดจะไม่มีแบงค์20เพราะว่าแม่ยกพ่อยกรวย <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าแบงค์20อ่ะคือสีเขียวมันเป็นกาลกินีวันนั้นใช่ไหมเฮ้ยทุกคนแล้ววันนั้นอ่ะใครที่ใส่ชุดสีเขียวไปก็คือแบบ หนูอ่ะนั่งกันอยู่ข้างล่างใช่ป่ะแล้วเวลาคนที่ใส่ชุดสีเขียวขึ้นไปเป่าอ่ะหนูก็จะคุยกับเพื่อนกันแล้วเอาแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดเขียวจะเป็นยังไง สรุปปิ้ว <laughs> อาจจะมีพี่ยกเว้นพี่เชอร์ไว้คนนึงอันนี้พี่เชอร์อาจจะแบบมีบุญบารมีเยอะ สีไม่มงคลทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีชุดเขาจะแบบแซมสีเขียวใช่ไหมอันนั้นอาจจะเป็นแบบบุญบารมีเขาอาจจะไปกลบสีกาลกินีเหล่านั้น ใช่ แต่ถ้าเราไม่มีบุญต่อให้เราใส่สีมงคลขึ้นไป ออกเลิกออกอ๋อแล้วก็ไปดูเลิกออกจากหอด้วยค่ะวันเสาร์เราดูเลิกออกจากหอว่าเราต้องออกก่อน 10:49 เพราะถ้า 10:49 เนี่ยมันจะเป็นยามจรดีจะอัปรี ก็เลยเราออก 10:40 ทั้งคันไปหมดไม่ได้ไปเป็นเซมนะคะไปนั่งข้างล่าง <laughs> โอ้ยดิฉันก็ออกเลิกมงคลแล้วนะทุกคนทุกคนรู้จักเลิกอะไรนะยามอุบากองอะไรนี่ไหม นั่นแหละ อ๋อไม่ทั้งคันไม่ทั้งคันมีอยู่2คนจากทั้งคันที่ติดเซม อีก7คนไม่ติดเซม <laughs> คนอ่ะก็อย่าง ก็ถือว่าได้ทฤษฎีได้ข้อสรุปว่า ถ้าเราจะไม่ติด ใส่สีมงคลเอ่ยไหว้พระเก้าวัดเอ่ย ออกเลิกงามยามดีเอ่ยไม่ช่วยค่ะทุกคน ดิฉัน ได้ข้อสรุปของงานวิจัยเรื่องนี้แล้วนะคะ <laughs> ศรัทธาไม่มีท้อ ค่ะ ไปยกกวนใช่ไปยกกวนเลย ที่แห่กันไปทำบุญด้วยกันยกแก๊งวันนั้นก็คือไม่ได้ เพราะอะไรนั่งขำหลวงพ่อแหละ <laughs> ไปทางแฮชแท็กโยมหัวเราะอะไรกัน <laughs> ใช่จ้ะ ขอชุดลิเกไปทูช็อตได้ไหมโอ้ ชุดหนักมากทุกคนชุดลิเกคือแบบตอนที่หนูนั่งอยู่ข้างล่างใช่ปะหนูต้องเอาแผ่นไอ้ที่ป้ายของน้ำใสอะที่เขียนว่าอะไรนะ อย่าสาดน้ำอะไรสักอย่างคือจะเป็นป้ายแข็งๆใช่ไหมหนูต้องเอาแบบมาลองหัวแบบนี้แล้วก็หงายหลังไปเพราะว่าหัวคือเครื่องหัวหนักมากแล้วตรงที่มันรัดตรงนี้มันรัดแบบจนแบบปวดหัวทุกคนจนแบบเลิกงานอะตอนที่เขาแบบ เลิกงานใช่ไหมต้องวิ่งตรงไปที่ห้องเพื่อถอดออกโดยเร็ว หัวจะระเบิด แต่ว่าก็ได้เข้าชิง3ชุด ที่มียอดโหวตสูงสุดก็รู้สึกอ่ะ ไปเอาซีนละกันไปเอาซีนละกันงานนี้ไม่ได้แบบไม่ติดเซมก็ไปเอาซีนบนเวที ก็ได้ซีนบนเวทีแต่ไม่ได้ซีนใน MV นะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ชุดปังมากขอบคุณค่ะแต่ว่าน้ำหนึ่งใช้งบในงบ พอดีกับงบที่บริษัทให้มาเลยแบบไม่ได้แบบไม่ขาดไม่เกินพอดีเป๊ะๆส่วนแบงค์ที่ปริ้นก็ใช้เครื่องปริ้น BNK48 Office <laughs> อันนี้พี่จ๊อบพี่ต้อมไม่น่ารู้ <laughs> ล้อเล่นขออนุญาตพี่ๆทีมงานแล้วว่าแบบพี่คะปริ้นได้ไหมคะ เพราะว่า เราใช้งบประมาณไปกับค่าชุดหมดแล้ว ถ้าต้องไปหาร้านปริ้นอีกมันจะเข้าเนื้อ <laughs> ใช่ค่ะบริษัทให้ด้วยคือทางบริษัทเขาจะให้งบมาจำนวนหนึ่ง หลักพันน่ะเป็นหลักพัน เลข4ตัว นั่นแหละ ก็เลย เอาไปเช่าก็คือแต่ว่ามันแบบหาตอนหาชุดก็แบบ กลัวเหมือนกันนะว่ากลัวชุดลิเกจะแพงเหมือนกันนะก็คิดคือน้ำหนึ่งอะคิดไว้หลายหลายหลายชุดมากหลายคอนเซ็ปต์มากว่าจะแต่งเป็นอะไรแต่ก็คือไม่ได้อยากแต่งเป็นแบบ ด้วยความคอนเซ็ปต์ความเป็นไทยอะจะเล่นแบบเป็นนักรบเหมือนตอนที่เราเล่นเป็นใน เลือกตั้งครั้งแรกก็ไม่ได้เนาะ รู้สึกว่าพอมาอยู่ BNK เราก็ได้เป็น เรารู้สึกเราได้ทำตามความฝันหลายอย่างเหมือนกันนะแบบ อยู่ดีๆไปเป็นนักรบบางระจันสักพักมาเป็นลิเกอยู่ดีๆจะเป็นนางฟ้าฉันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย สักพักเป็นบ้าจ้ะ อีกไม่นานว่าไม่นานเดี๋ยวได้เป็นบ้าแน่นอน ชุดเป้คุ้มเลยใช่ คนที่ชุดคุ้มๆจะมีเป้มีน้ำใสอะไรพวกเนี้ยที่แบบ อ่ะ หยิบจับสิ่งรอบตัวมาใส่ กางเกงช้าง100อะไรเงี้ย เอ้ยแต่ว่าวิกพี่เป้แพงวิกพี่เป้ตั้ง500-600นู่นมั้ง แต่ว่าไม่บอกว่า คอนเซปต์อื่นที่คิดไว้ตอนนั้นมีอะไรบ้างเผื่อเก็บไว้เล่นมุกในงานนั่นน่ะเผื่อเก็บไว้เป็นมุกในงานหน้าๆ <laughs> คือก็ทุกคอนเซปต์ก็จะพยายามคิดไว้ให้มันเกิน จำนวนงบประมาณที่ได้มานะคะ เผื่อตกรอบแรกจะได้ไม่เสียใจมากซึ่งก็จริงด้วยตกรอบแรก <laughs> อ่ะมิวสิกด้วยมิวสิกอีกคนนึงหมอผี อันนั้นก็คุ้มเหมือนกันได้กำไรนะ เนี่ยพวกเป้มิวสิกน้ำใสได้กำไรนะ <laughs>